เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะจะพาพี่พาน้องมาส่องเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ เมื่อวานนี่เป็นวันที่สี่เป็นวันพระนะคะ หลังจากวันพระมื้อหนึ่งนนทิยาก็สิมาส่อง อ่างน้ำมนต์เป็นประจำนะคะ เอ่อ งวดที่แล้วนี่อ่างน้ำมนต์มันก็แล้วแต่ ตาสายตาแต่ละคนนะคะ แต่ว่านนทิยาเห็นเป็นแปดสามนะคะ เลขก็ออกแปดสองล่างนะคะ แล้วงวดนี้ บางครั้งมันก็อยู่ที่ ศิลแรกกับศิลสองนะคะศิลแรกอาจจะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ อาจจะเป็นฮานอยหรือ ลาวนะคะ บางครั้งก็เป็นศิลแรก บางครั้งก็เป็นศิลสองนะคะ นะคะ แต่ละสายตาแต่ละคนก็บ่คือกันนะคะ บางคนเพิ่นดวงดีบารมีเพิ่นหลายเพิ่นก็เห็นตัวที่จะใช่นะคะ นะคะบ่เป็นการเสียเวลานนทิยาสิพาพี่พาน้องเข้าไปส่องเลขอ่างน้ำมนต์ไปนำกันเลยค่ะ เลขรถพระอาจารย์ก็ออก ออกสองแปดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะนนทิยาสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขอภูมิเจ้าที่กันนะคะ ขอปู่ฤาษีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่ทุกๆพระองค์ที่เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ลูกช้างลูกม้านนทิยาขอ พร ให้ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกช้างลูกม้าเห็นตัวที่จะใช่นะคะ ในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่นี่นะคะ ค่ะนนทิยาขอปู่หาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปส่องนำกันเลยค่ะ เบิ่งทีละมุมกันนะคะ มุมนี่มุมนี่เลขหาสวยสวยเนาะพี่น้องเนาะ เลขหา นนทิยาเห็นมุมนี่เป็นหาศูนย์นะคะ เลขเรียงกันนะคะ เป็นหาศูนย์สองนะคะ แต่ว่าข้างหน้าข้างหน้าเลขหานนทิยาเห็นเป็นเลขหนึ่งนะคะ นะคะ เป็นหนึ่งหา หนึ่งห้า หนึ่งห้าศูนย์ ตรงนี้มุมนี้มุมนี้เป็นหนึ่งห้าศูนย์นะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเห็นเป็นตัวอื่นก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อนนทิยาเห็นเป็นหนึ่งห้าศูนย์นะคะ มุมนี้เป็นหนึ่งห้าศูนย์ ถ้าเทิบมาจังซี่ เทิบมาแบบนี้นนทิยาเห็นเป็นห้าศูนย์สองนะคะ ถ้าตัดสองตัวก็จะเป็น ศูนย์สองสองศูนย์หรือห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ เอามุมนี้นะคะ มุมนี้ เป็นศูนย์ สอง ตรงนี้เป็นเลขสามหรือเลขอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เป็นปริศนาอยู่นะคะแต่ว่าที่แน่ๆก็เป็นศูนย์สองสองศูนย์นะคะมุมนี้นะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นมากก็นั่นก็คอมเมนต์แบ่งปันนะคะเด้อนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะ พระอาจารย์เพิ่นก็อนุญาตให้มาถ่ายทำให้ส่องเอาเองนะคะ เพิ่นก็บ่สามารถบอกได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ผ่านมานนทิยาเห็นเป็นแปดสามติดกันนะคะมันก็ออกแปดสองแต้มเดียวนะพี่น้องเนาะ เลขอ่างน้ำมนต์นี่ ถ้าบ่เข้าก็จะแต้มหนึ่งนะคะ มุมนี้เป็นศูนย์สองนะคะ ตรงนี้ก็คือเลขเก้าเนี่ยนะคะอาจจะเป็นศูนย์สองเก้านะคะ ที่ชัดๆก็คือศูนย์สองสองศูนย์นั่นแหละค่ะ เอาเอาสูงๆนะคะเอาภาพสูงๆให้ตี เป็นภาพรวมเด้อค่ะเด้อแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะเดี๋ยวนนทิยาสิซูมสูงๆให้ เห็นเป็น อยู่ในอ่างนี่นนทิยาเห็นมีเลขหนึ่ง มีเลขห้า มีเลขศูนย์ มีเลขสองนะคะ เมื่อกี้หนึ่งก็คือเลขสามนะคะตัวถัดไปนะคะ นะคะตัวเลขนิ่งเลยนะคะบ่บ่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ อยู่ข้างหน้าเลขห้านะคือเลขหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งห้า ศูนย์สองนะคะ ถ้าตัดสองตัวจะเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ศูนย์สองสองศูนย์นะคะ หรือห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ละคนเฮาก็สายตาบ่เท่ากันนะคะ ดวงคนเฮาก็วัดกันบ่ได้นะคะ ดวงบางคนก็ดวงดี บางคนก็ดวงบ่ดีนะคะ นนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นนะคะ มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องซองเองนะคะ แต่ว่าตามเนื้อผ้าตามสายตานนทิยาเห็นเป็นเลขหนึ่งเลขห้านะคะ เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งเทิบออกมานี่เป็นเลขห้านะคะ เทิบมาตรงนี้ตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะคะ เทิบมานี่นนทิยาเห็นเป็นเลขสองค่ะ แต่ว่าตรงนี้ตีบ่ได้นะคะเบื้องหนึ่งก็คือเลขสามนะคะ เอาเป็นภาพรวมนะคะ เอาสูงสูงมองเป็นภาพรวมนนทิยาว่าอยู่ในอ่างน้ำมนต์นี่มีเลขแค่สี่โตนะคะ มีหนึ่งห้าศูนย์สองนะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขศูนย์มีเลขสองให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อตัวใดชอบก็คอยลงทุนนะคะบ่ชอบก็บ่เป็นหยังค่ะ เบิ่งเป็นการบันเทิงจดไว้ไว้ถ้าเปรียบเทียบกับศิลที่สองนะคะ อันนี้เป็นศิลแรกนะคะ ศิลแรกอยู่อ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ บางครั้งกับเขาเพื่อนบ้านนะคะ อาจจะเป็นลาวหรือฮานอยนะคะ อาจจะเป็นตอนเย็นๆหรือพรุ่งนี้นะคะ บางครั้งก็เป็นรัฐบาล บางครั้งก็จะเป็นเพื่อนบ้าน แต่เราต้องไปเปรียบเทียบกับศิลสองนะคะ บางครั้งศิลนี่ก็บ่ออกนะคะ ออกเพื่อนบ้านก็ศิลที่สองยังจะไปออกรัฐบาลนะคะ ตามที่นนทิยาสังเกตมา แต่บางวันที่ผ่านมานนทิยาเห็นเป็นแปดสามนะคะ ก็ออกแปดสองจ้องโดนๆนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ นนทิยาเห็นเป็นหนึ่งห้าศูนย์สองนะคะ หรือผู้ใดเห็นมากก็นั่นก็คอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะ แต่ละคนเฮานี่ตาบ่เท่ากันนะคะ บารมีก็บ่เท่ากัน คนที่เพิ่นโชคดีเพิ่นก็อ่างนี่แหละค่ะ เพิ่นก็สามารถหมดหนี้หมดสินได้นะคะ ก็ขอยินดีกับ เอฟ ซี ทางสายบุญทางอุดรเอทางสารคามร้อยเอ็ดนะคะ เพิ่นก็โชคดีไปนะคะ เพิ่นโชคดีแล้วเพิ่นก็ซื้อกระเบื้องมาให้พระอาจารย์เจ็ดสิบกล่องนะคะ บางสองสามมื้อที่ผ่านมานี่นะคะ เพิ่นโชคดีนะคะ เพิ่นก็ซื้อกระเบื้องมาให้พระอาจารย์เทพื้นปูกระเบื้องหน้าพระประธาน คือเพิ่นโชคดีกับอ่างน้ำมนต์นะคะ นะคะ นนทิยาซูมสูงสูงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอได้อค่ะเด้อ ตามสายตานนทิยาเห็นมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขศูนย์มีเลขสองนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ศูนย์สองสองศูนย์ หรือ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ นะคะนนทิยากะขอยุติการนำเสนอเลขอ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงไว้เพียงเท่านี้นะคะ สินหนาค่อยพอกันใหม่ นะคะ โชคดีสวัสดีค่ะ